การใช้งานแอป Grab Driver เบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องติดตั้งมาครับ Android ก็ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ iPhone ก็ App Store ครับ พิมพ์คำว่า Grab Driver ครับ แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยครับ จากนั้นก็กดเปิดครับ อนุญาตทั้งหมด ตำแหน่งเปิดด้วยทุกครั้งนะครับ ตำแหน่ง จี พี เอส ต้องเปิดทุกครั้ง เข้าระบบด้วย Google นะครับ แล้วก็เลือก Gmail ที่ลงทะเบียนไว้ครับ มันก็จะขึ้นงานใหม่นะครับ เป็นงานสาธิต กดพร้อมแล้วครับ ตกลง อันนี้จะเป็นในส่วนของการรับงานนะครับ เวลางานเข้ามากดรับงาน ทำเดี๋ยวนี้ ไปถึงจุดรับ ให้กดแจ้งเตือนที่ระบบ เมื่อผู้โดยสารขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็กดรับผู้โดยสาร พอถึงจุดหมายปลายทางครับ ก็กดส่งผู้โดยสาร แล้วก็กรณีที่กดรับงานไม่ทัน ก็จะถูกล็อกหน้าจอครับ พร้อมกับถูกหักคะแนนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละอาทิตย์นะครับ คะแนนการรับงานต้องมีห้ามต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะขึ้นโฆษณาต่างๆครับ กดถัดไปเรื่อยๆครับ ในส่วนของการเปิดปิดงาน iPhone iPhone ปุ่มกลางเปิดให้เป็นสีเขียวนะครับ iPhone iPhone เปิดให้เป็นตรงกลางสีเขียวคือพร้อมที่จะรับงาน ส่วน Android นะครับ Android ตรงกลางเขาเขียวอยู่แล้วครับ เปิดปิดรับงาน Android จะอยู่มุมขวา กดให้เป็นสีเขียวเพื่อพร้อมที่จะรับงาน ถ้ายังไม่พร้อมก็กดปิด ส่วนฟังก์ชันออกครับ ก็หาปุ่มแบ็กกลับด้านล่างครับ กด แล้วกดออกสำหรับ Android นะครับ iPhone ก็กด Home ปุ่ม Home สองครั้งครับ แล้วก็รูดแอปขึ้นเป็นการปิดแอปที่ถูกต้องสำหรับ Android ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Heat Map ก็จะบอกในเรื่องของการจราจร แล้วก็เรื่องของงานที่มีนะตอนนี้ก็จะขึ้นเป็นโซนสีแดงให้ครับ ส่วนมุมซ้าย ก็จะเป็นในส่วนของประเภทบริการนะครับ ประเภทบริการ ของรถยนต์หลักๆก็จะมี Just Grab Grab Car ครับ แล้วก็ Car Express Car Express คือการรับส่งของเท่านั้นนะครับ ไปรับของแล้วก็ไปส่งของเท่านั้น จะมีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ ส่วน Just Grab กับ Grab Car ก็จะคล้ายๆกับ Grab Win Grab Win Bike ก็คือรับส่งคนอย่างเดียว บริการไหนเราไม่อยากได้ครับ สามารถเปิดปิดได้ครับ ก็คือปิดให้เป็นสีเทาเพื่อที่จะออฟไลน์งาน งานตัวนั้นก็จะไม่จ่ายเข้ามาครับ ก็จะจ่ายเฉพาะที่เราเปิดสีเขียวไว้ ส่วน GrabMart ก็เป็นบริการซื้อของในห้างท็อป หลักๆก็คือเป็นห้างท็อปครับ ร้านขายยา ร้านอาหารสด อาหารทะเลที่เข้าร่วมกับ GrabMart ครับ จะมีทั้ง car แล้วก็ bike มอเตอร์ไซค์นะครับ rate ราคาก็จะเท่าเท่ากับมอเตอร์ไซค์นะครับ สตาร์ทอยู่ที่ สามสิบ บาท ระยะทาง ห้า กิโลจะได้ สามสิบ บาท ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของค้นหาครับ รูปหลอดไฟ หาคำว่าการส่งด้านสุขาอนามัยนะครับ แนะนำนะครับที่จะเริ่มขับวันนี้ วันไหนที่จะเริ่มขับก็คือให้มากดส่ง ต้องส่งอย่างนี้อย่างนี้ทุกวันนะครับ ส่งข้อมูลทุกวันเลย ติ๊กถูกทั้งหมด หก ช่อง แล้วก็ไปที่คำว่า take photo ครับแบ็คให้เป็นกล้องหน้าครับ ก็คือถ่ายรูปสุขภาพทุกครั้งครับ ทุกวันเลย รอมันอัปโหลดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยกดส่งข้อมูล กด back ออกมาได้เลย แล้วก็ไปเช็คได้ที่การเปิดปิดออนไลน์งานถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของกระเป๋าเงินนะครับ กระเป๋าก็จะมีอยู่สองแบบ ก็มีกระเป๋าเครดิตด้านบน แล้วก็กระเป๋าเงินด้านล่าง กระเป๋าเครดิตนะครับ เอาไว้ใช้รับงาน ถ้าเป็นในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับ สมมุติค่ากับข้าว ค่ากับข้าว ห้าร้อย บาท ไปที่ร้านค้าครับ ไม่ต้องควักเงินสดจ่าย ห้าร้อย บาทที่ร้าน ก็คือนำสามารถนำอาหารไปส่งได้เลย เก็บเงินปลายทางเรียบร้อยครับ ระบบถึงจะหักเงิน ห้าร้อย บาทออกไปจากกระเป๋าเงินด้านบนของเรา แล้วก็ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับ มอเตอร์ไซค์จะถูกหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รถยนต์จะถูกหัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจะถูกหักจากกระเป๋าด้านบนเหมือนกันครับ สมมติรถยนต์นะครับ วิ่งงาน หนึ่งงานสัก หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาท เวลาเก็บค่าโดยสารอะไรเรียบร้อยแล้วครับ กดจบงานระบบก็จะดึงเงินจากด้านบนไป ยี่สิบห้า บาท แล้วก็รถยนต์จะถูกดึงเพิ่มนะครับ งานละ สาม บาทจากกระเป๋าด้านบนเหมือนกันครับ เท่ากับว่างาน หนึ่งร้อย บาทจะถูกหักออกไป ยี่สิบแปด บาท เราก็จะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท แต่ถ้าเป็นของมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะถูกหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ร้อยเราก็จะถูกหักออกไป ยี่สิบ บาทจากกระเป๋าเงินด้านบน เพราะฉะนั้นครับก็ต้องเติมเงินเข้าไปในกระเป๋าเครดิตเพื่อเอาไว้รับงานด้วยเช่นกันนะครับ วิธีการเติมครับเข้าไปที่จะมีแอป เค พลัส กับกรุงศรีนะครับ ที่สามารถเติมเงินในเครดิตได้ เข้าไปที่กสิกรครับ ธุรกรรม ไปที่จ่ายบิลนะครับ หัวข้อจ่ายบิล แล้วก็ช่องค้นหาครับ พิมพ์คำว่า Grab G R A B สำหรับคนขับ หรือจะเป็นตัวเลขก็ได้ครับ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สำหรับคนขับ แล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักครับ แล้วก็เบอร์โทรที่ลงทะเบียนกับแกร็บไว้ แล้วก็จำนวนเงินนะครับ แล้วกดต่อไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะขึ้นสลิปจ่ายบิลเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่ำก็สัก หนึ่งร้อย บาทครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับ ต้องเติมตามแพ็กเกจนะครับ กระเป๋ากระเป๋าใบเล็ก ต้องมีเงินในเครดิตมากกว่า หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท กระเป๋าใบใหญ่ ต้องมีเงินในเครดิตมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท รอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เงินถึงจะเข้าที่กระเป๋าเครดิตด้านบน ส่วนกระเป๋าเงินด้านล่างนะครับ เป็นกระเป๋าเงินเก็บ มีหน้าที่รับเงิน GrabPay เงินโปรโมชั่นต่างๆที่ได้จาก Grab นะครับ กระเป๋าเงินด้านล่างก็คือทำหน้าที่โอนออก เวลาที่จะใช้เงินครับก็คือโอนออกไปยังบัญชี เลือกบัญชีที่ ผูกไว้ครับ ถอนเงินขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท ถอนออกทั้งหมดต้องทิ้งเศษไว้หนึ่งบาทด้วย เวลาจะถอนออกทั้งหมด กรุงศรีนะครับ กรุงศรีถอนปุ๊บ เงินตรงนี้จะเข้าในบัญชีกรุงศรีทันที หลังจาก กดใส่ตัวเลขและกดตกลงเงินจะเข้าในบัญชีทันที กสิกรรอสามสิบนาที ไทยพาณิชย์รอ สามถึงห้า วันทำการ เสาร์อาทิตย์ไม่ไม่นับให้ ขัตฤกษ์ก็ไม่นับวันให้ ไทยพาณิชย์จะนานที่สุดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องรายได้ ประวัติงาน ดูได้รายวันกับรายอาทิตย์ ย้อนหลังได้สองเดือนนะครับ คนขับใหม่นะครับ ต้องวิ่งให้ได้เจ็ดงานที่สำเร็จภายในเจ็ดวัน ก็คือรวมกันนะครับให้ได้เจ็ดงานที่สำเร็จ พอครบเจ็ดงานแล้วจะ หยุดยาวก็ได้ครับ หยุดได้ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ นับจากงานสุดท้าย ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน หรือ หรือเดือนที่หกครับ ขับมา ขับแค่หนึ่งงานที่สำเร็จครับ แล้วก็หยุดต่อได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบวัน แล้วก็มาในส่วนของบัญชีนะครับ บัญชี ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มเติม Grab Academy จะเป็นคำถามวันละสี่คำถามนะครับ ถ้าวันนี้ไม่ได้ตอบ อ่า ระบบก็จะทบคำถามไปเรื่อยๆครับ วันละสี่คำถาม นะครับ ถ้าทำหมดแล้วก็จะไม่มีคำถามให้ตอบ หรือไม่ก็ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ ควรเข้ามาเรียน Grab Academy มาตอบคำถามให้หมดนะครับ กันการถูกปิดระบบ